ช่างนัท
ครับผม
คือได้ใส่ทรายเข้าไปอีกครับ
มันแล้วครับ
เอามันแล้วบ่ ครับแล้วนี่ใส่ทรายบ่
แม่น
มันแคนนี่ครับ
อันแกน อันแกนแท่น้ำแล้วเนาะ
แคนแคนใส่น้ำบ่
แม่น
แล้วใส่ทราย
แม่น
เอาเริ่มแคนแล้วเฮ็ดยังไงนี่
เริ่มแกนกันใส่น้ำเนาะ
บ่ครับกันใส่หลายหัวเด้
ใส่น้ำพวกเหลวเดี๋ยวบัดนี้
แล้วเด้
แล้วก็ใส่ใส่คือเก่า
แต่ใส่ปูนหลายสิเป็นจังได
ใส่ปูนหลายก็เข้ม
เข้มแม่นบ่ ต้องเห็นพอดีแม่นบ่
แม่นครับ
จางโพดบ่ได้บ่ครับ
ทางขวดบ่ได้
ใส่ใส่เข้าไปอีกครับหน่อยหนึงนี่จากนั้น ต้องหันไปครับสมแล้วไปแล้ว มันจะ เอ่อออกช่วงแล้วแล้วเนี่ยเลยใส่ใส่ไปอีกเครื่องรถ ปูน หลายปานใดครับว่าหั่น
นั่นครับ
ปูนใส่ไปหลายปานใดครับ
เครื่องดูครับ
เครื่องลูก แล้วก็น้ำเลยครับ เจ้าคู่
น้ำนี่สองถัง
ต้องถังบ่
สองถังครึ่ง
นะครับ แล้วก็ใส่ ใส่เท่าไรรอบแรก
ใส่รถเครื่องมาให้
รถเครื่องมันก็ยังแล้วเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยเอามาเพิ่มอีกหลายปานใดครับ
แม่น เพิ่มอีกเครื่องรถ
ครับลงโตแล้วบ่ตอนนี้
ลงตัวครับลงตัว
ปูนนี่สมแล้วที่ใส่งานหยังครับ
ก็อีกครับ
อ๋อยิด เนี่ยสร้างนัดอ๋อเบิ่ง
แล้วตอนนี้เมื่อยครับ
<laughs> ไม่พอครับว่ายังไม่เฮ็ดไหนครับ
นอนอยู่เฮือนสิครับ
นอนอยู่เฮือนเนาะ เอาเอาสม ตัก
เกียงไปเสียหรอบ่
เอาเกียงหายเออเกียงหายเฮ็ดจังได๋เกียงหาบ่เห็นนี่
เกียงหายก็ซื้อใหม่แล้วเนาะครับเนาะ
ซื้อมาบ่ นึกว่าหยุดงานว่า
บ่ครับ
ว่าเกียงหายเลยต้องหยุดงานเลยอันนี้บ่แม่นบ่ครับ
บ่แม่นบ่แม่น
มีอีกอันหนึงบ่ เออ เสียเสียเนาะบาด
โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยนักรบคือให้ปืนหายเนาะบาดนี้ เอาเห็นละเห็นละ ใจหายเลยบ่ว่าหั่นนี่
ครับผม
อาวุธหาย เอา
ปืนหายถึงฟ้าดาแล้วครับ
<laughs> เอาถือไปแล้ว กอเนาะบัดนี้ เอาจุ่มก่อนตามสูตรเนาะ
ครับผม
คลิปวังหันเบิ่งไปแล้วว่า เป็นหยังจังจุ่มคุยกันไปแล้ว เอาอิฐจุ่มเพราะว่า มันเกาะกันดีเนาะกับเนื้อปูน
ติดตัวของไอ้กบครับ
<laughs> ของไอ้กบเบิ่งไปแล้วของไอ้กบเราบ่จุ่มเบิ่งไปแล้ว อิฐจุ่มน้ำก่อน สูตรของช่างนัท อ้าว นี่แหละครับ ทีมงานอุบลสันติสุข เป็น การนำเสนอเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
คันมีงานก็ โทรหาเพิ่นได้ครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์ แปด เก้า หก สอง สี่ สาม เก้า สี่ สาม อุบลสันติสุขโดยป๋าแต้มสัตวัฒน์ไขแสง บ้านเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาเนาะมันติดไว้อยู่รถเนาะ
ครับผม
นี่ละ
ตอนนี้รถรถก็อยู่ครับเขามาครับมัน
<laughs> สร้างบอมสร้างบอมครับก็ไปข้างนอก อ่าขอบคุณช่างนัทแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชม ฝากกด Subscribe และช่องหนุ่มพรเทพ ฝากติดตามครับเดี๋ยวมีคลิปเด็ดๆไม่เบิ่งอีกขอบคุณครับสวัสดีครับ
แก้ว